สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้อยอีกแล้วจ้า เป็นจั่งใดกันแน่นอ สำบายดีกันทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้น้ำปั่นผลไม้อีกแล้วจ้า อากาศร้อนๆ แบบนี้ทางเมืองไทยจัดเลยเด้อจ้า อันนี้มะม่วงกล้วยจ้า ใส่ไอศกรีมนิดนึงแซ่บจ้า มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องคนผู้หญิงเฮานี่จ้า ทุกมื้อนี้จ้า ไม่มีใครที่ไม่อยากเจอรักที่ดี ไม่มีใครที่อยากมีแฟน มีสามี มีครอบครัวที่มีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วปรึกษากันได้ทุกเรื่อง มีความสุข การที่หาแฟนหาสามีบนโลกออนไลน์บ่ได้ผิดจ้า แต่คนที่ผิดคือคนที่ใช้ในการหลอกลวงคนอื่น ใช้เพื่อสิ่งที่บ่ดี อันเนี้ยผิดมากกว่าจ้า หลายๆ คน หลายๆ บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ที่เพิ่นหาคู่แล้วเพิ่นประสบความสำเร็จทางแอปทางโลกออนไลน์ บ่ว่าจะเป็นสามีไทย สามีฝรั่งจ้า ทุกมื้อนี้จ้า ทางโลกออนไลน์ คือฝรั่งเนี่ยเพิ่นจะหาคู่หาหยัง เพิ่นก็หาทางออนไลน์กันหลายจ้า เพราะว่าคือหนึ่ง เฮาอยู่คนละประเทศ อยู่คนละโลก ขั้วโลกเลย เฮาจะพ้อกันจั่งซี้ก็บ่ได้ บางคนเพิ่นประสบความสำเร็จ หากัน คลิกกันแค่ในอาทิตย์เดียว เดือนหนึ่ง ปีหนึ่ง บางเทื่อระยะเวลาบ่ได้สำคัญเลยจ้า ในการที่ว่าเฮาจะอยู่กันแล้วมีความสุข เฮาสิอยู่กันแล้วไปตลอดรอดฝั่งบ่ บางคนคบกันเป็น 10 ปี ฮอดบ่ได้แต่งงานกันจ้า บางคนคบกันแค่เดือนหนึ่ง แต่งงานกัน มีลูก มีครอบครัว มีความสุข คือบ่มีหยังแน่ชัดเลยจ้าในชีวิต ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคนแต่ละคน บางคนเพิ่นอยากหาแฟนรวย คือหนึ่งเพิ่นอยากให้คนมาดูแลเพิ่น มีคนซัพพอร์ต เพิ่นก็หาแฟนรวย อันนั้นเพิ่นก็บ่ได้ผิดจ้า บางคนแค่อยากหาคนมาดูแล บ่ได้อยากได้แฟนรวย อยากคนมาอยู่นำแล้วมีความสุข สามารถแชร์ทุกอย่าง ทุกเรื่องราว ทุกโมเมนต์นะของกันได้ คือแต่ละคนจะบ่คือกันจ้า มันบ่มีถูกบ่มีผิดดอกจ้า การหาแฟน การหาคนฮักกัน บ่มีถูกบ่มีผิดจ้า อยู่ที่โตเฮาล้วนๆ เลยจ้า การที่เฮาออกมาเตือน อันนี้ถือว่าดีแล้วจ้า เพิ่นออกมาเตือนสังคมว่า การหลอกลวงกันเป็นประเภทแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ถือว่าเพิ่นนับถือใจเพิ่นเลยจ้า ออกมาเตือนคนหลายๆ ท่าน ผู้หญิงผู้ชายบ่ใดก็ตามจ้า การหาคู่ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่จ้า ในโลกออนไลน์เฮา เพราะโลกออนไลน์น่ะจ้า เฮ็ดให้เฮาได้รู้จักกัน เฮ็ดให้เฮาได้สื่อสารกัน ให้เฮาได้ ได้ติดต่อกันง่ายขึ้น แม่นบ่จ้า ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังหาแฟนหรือหาสามีทางโลกออนไลน์จ้า คุยกัน สื่อสารกันให้เข้าใจ ถ้าคลิกกันแล้ว ถ้ามีความว่า อันนี้เราต้องสอบถาม ต้องหาบ้านเขาพร้อมเด้อจ้า เบิ่งให้เขาถ่ายบ้าน ให้เขาถ่ายห้อง ให้เขาถ่าย ให้เราเบิ่งว่าเขาอยู่หม้องใด เขาเป็นคนโตคนจริงๆบ่ หรือเป็นคนที่เป็นโรบอท แม่นบ่จ้า คือเราต้องเบิ่งก่อนว่าเขาเป็นโตจริงๆบ่ ให้เขาถ่ายรอบๆ ให้เราเบิ่งวิดีโอคอลกันจั่งซี้ นี่จ้า มันจั่งสิเชื่อถือได้ อย่าจะไปเชื่อคนง่ายเด้อจ้าเด้อ ทุกมื้อนี้คนหลอกลวงกันง่ายแฮงจ้า เพื่อเงิน เพื่อความสุข เพื่อโตของเจ้าของเองนี่เลยจ้า คนเฮามันหลอกลวงง่าย อย่าจะให้คนหลอกง่ายๆจ้า เราต้องอยู่เชื่อมั่นในเจ้าของ มีความเชื่อมั่น เห็นคุณค่าในเจ้าของ ฮักเจ้าของให้หลายๆจ้า รักตัวเองให้มากๆจ้า ขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า